ฮะ
ใช่ฮะเดี๋ยวนะ
ฮะ ไปทะเลาะกันตอนไหน
เดี๋ยวว่า มีทะเลาะเหรอเขาคิดว่าเราอันนี้หรือเปล่าเราซ้อมไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
มี
หรือว่าไม่ใช่เรา
ฮะ
เป็นคนอื่นหรือเปล่า
มาก็งงเลยกูงง ฮะ คนอื่นหรือเรา
อืม
เราต้องไปดูไหมอ่ะ
แปลกๆไม่ตาย
เราต้องไปดูไหมอะอันนี้น่ะ ถ้าปกครองคือเดี๋ยวหนูรีบไปได้ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวหนูไปอันนั้นให้
โอเคได้เลย
เดี๋ยวหนูไปดูให้แป๊บนึงเดี๋ยว
อืมอืมอืม
จะวิ่งไปด้วยกันหรือเปล่า
อ่าได้สิ
โอเคไปงั้นหนูวิ่งนะตามมานะ สาม สองหนึ่งวิ่ง จะบ้าอะไรวะเนี่ย คือฉันจะมาเพื่อแบบเนี่ยฉันเตรียมกับไพลินว่าแบบเอองั้นเดี๋ยวเราขึ้น stream ใช่ไหมสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากอดกันแล้วก็ส่งกันเข้านอนแล้วก็ลง stream แค่นั้นแต่เหมือนจะมีเรื่อง คือฉันเตรียมจะแกล้งแชทแต่ฉันโดนประเทศเล่นกลับละ ฉันโดนประเทศเล่นกลับ
สะดือสินะ
ฉันจะโดนประเทศเล่นกลับเลยเดี๋ยวไปดูดิ
เราไปห้องสมุดเลยนะ
หมด
แบบใครโดนเรียก
<laughs> ทุกคนต่างวิ่งไปใช่ไหม เขาหมายถึงเราใช่
ไม่เราจะเร็ว
พี่ชาไม้
ไหมลลิตเขาหมายถึงเราหรือเปล่านะเดี๋ยวฉันไปรับหน้าให้ไปไปไป
ใช่ หนูกำลังคิดอยู่น่ะ
ให้ตายเถอะ
ไม่เห็นตัวด้วยซ้ำอ่ะ
แต่เราซ้อมประลองเวทไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวเราเอาเอกสารไปให้เขาดูนะไม่เป็นไร
อ๋อได้
สวัสดีครับโดนเรียกคืนเออเอา จะว่า
เราไปใส่ใจเราต้อง
ไม่ใช่
ปรุดปรัดปรุดปรัด
ไอ้หน้า ใจว่าเป็นพวกเราน่ะ
ใช่อาจจะเป็นพวกเรานะหรือเปล่า
อ๋อเห็นเราเห็นตัวแล้ว
ไม่รู้อะลองดูก่อนนะ
ไม่รู้ว่าต้องไปยื่นก่อนแต่หนูไม่เห็นพวกอื่นนอกจากพวกเราไม่ใช่เหรอคะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อแย่ชะมัดน่ะ
คนเยอะชะมัด
ฮะ
คนเยอะมาก
คืออะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะไมเคิล เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เลยมานี่แหละ
เอ้าเอ้า
สวัสดีไอ้นะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บ พี่
อันน่า
รุ่นพี่เอโลอีสค่ะ
รุนแรงมาก
บอกว่ามันเกี่ยวกับที่ประลองเวทหรือเปล่า
ทะเลาะกันเพื่อแย่งมังกร
ไม่
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่รู้แต่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเมื่อวานอะเรื่องเมื่อวานที่มันเรื่องอะไม่ใช่เรื่องเธอ
ไม่ใช่ประลองเวทใช่ไหมคะหรือจะได้บอกคนอื่น
แต่คนเยอะมากเลยแต่มาฟังได้แหละมั้งฉันว่าคนเยอะขนาดนี้
มาขนาดนี้ก็ต้องฟังแล้วหรือไม่คะ
บอกเลยนะว่าเรื่องนี้น่ะสุดยอดของความมันมหากาฬ
เอ๊ะ
ตายจริง
คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ประลองเวทเนาะ
อืม
หวัดดีหวัดดี สวัสดีค่ะรุ่นพี่
ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าปวดหัวน่ะเด็กทุกบ้านแบบว่า
สลิธีรินกับกริฟฟินดอร์เหรอคะ
เด็กเด็กทุกบ้านมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยนะเรื่องนี้
อ๋อ
อ๋อเรื่องที่โดนตัดผมปะ
ว่าจี
ที่พี่วาเนซ่าโดนตัดผมปะ
จีนมารับชมการถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดอะไร
เปลี่ยนไปถงอาหารด้วยค่ะ
ไม่มีถ่ายทอดสดอะไรทั้งนั้น เป็นเนี่ยเป็นเรื่องจริงหยุดเรื่องจริงตรงนี้
ตายจริง
พระจันทร์
ไปแล้ว
งง ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม
ผมหรือเปล่านะ สวัสดีบัน
สวัสดีคริส
ไม่เคยเห็นคนเยอะที่หน้าปกครอง ห้องปกครองเลย
อุ้ยมิเชลหลบหลบทุกคนหลบ ทุกคนถอยผมถอยทุกคนถอยฉันจะไปหาน้อง
ต้องสร้างปราสาทห้องพิจารณาคดีเพิ่มแล้ว
สวัสดีมิเชล
เกิดอะไรขึ้น
ผมก็ไม่รู้ผมมาใส่ใจ
สวัสดี เธอก็มาอันนั้นกับเขาด้วยเหรอใส่ใจนะ เธอก็มาใส่ใจเขาด้วยเหรอ
ใช่ชอบใส่ใจอะ เขามีเรื่องอะไรกัน
น่าจะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันละมั้งไม่แน่ใจ
แต่ว่า
มึงเปลี่ยนผมดิ
เลลิสบอกว่า แต่เลลิสบอกว่าตรงฮอกมิดมีแต่ บ้านเธอหรือเปล่า
วันนี้มีแต่เมื่อวานไม่แน่ใจ
สวัสดีค่ะพี่
อ๋อมันเป็นเรื่องของเมื่อวานเหรออ๋อสวัสดี
เห็นพี่เราอินบอกว่าเรื่องของเมื่อวาน
คิดถึงเธอจังเลยไม่ได้เจอ
ก็วันนี้มีแต่ฮัฟเฟิลพัฟที่ซ้อม
เอาไม่คิดถึงผมด้วยซ้ำ
ใครจะไปคิดถึงนายล่ะไมเคิลไหนปีเตอร์
ฉันทำอะไร
ไหนอะปีเตอร์
โอ้ไม่เคิลขอโทษที
โอ้น้อยอ่ะไม่คุยด้วยแล้วไม่คุยด้วย
พี่เรียบอกไปเลยว่าคิดถึงหนูมากกว่า
อ๋อฉันคิดถึงทั้งคู่ทั้งมิเชลทั้งไมเคิลเลย
เออรวมตัวกัน
เดี๋ยวน้อยใจ พูดผิดนะทำไมนายไม่ชื่อปีเตอร์ล่ะทำไมชื่อ
พอแล้วปีเตอร์พอแล้วเยอะเกินไปแล้ว
ไมเคิล เออเออเออนั่นแหละ
ดูดีชะมัดน่ะ
พูดผิดนิดหน่อยไมเคิล
พิจารณาคดีน่าจะไม่พอนะ
ฉันก็คิด
ใช่
ฉันเจอนายบ่อยกว่ามิเชล
แต่ว่านัวแน่เลย
ไม่โซเลนเป็นนักกล้าม
ไม่รู้คุยกับพี่
สวัสดีสวัสดี
โอ้ยไมเคิลมันนานไปหรือเปล่าน่ะ
ฉันอยากใส่ใจคน
เดี๋ยว
ฉันมาตั้งแต่ยังไม่มีใครด้วยซ้ำ
ไม่เจอด้วยซ้ำ
ฉันวิ่งมาน่ะเพราะฉันคิดว่ามันเป็นผู้ฉันหรือเปล่าฉันซ้อมประลองเวทตรงนั้นน่ะ แล้วแบ่งกันก็เลยสงสัยว่า
สรุป
เบลเลนอยู่ไหนเนี่ย มันเล่นอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
กับประลองเวทบ้านเราหรือเปล่า
ไม่น่าเกี่ยวนะคิดว่าไม่น่าเกี่ยวหรอก
ลองกับลองแบบว่า
น่าจะเป็นเรื่องของเมื่อวานน่ะเมื่อกี้พี่โรอีแบบ
โรซี่ได้ยินแต่เสียงอ่ะ
แป๊บนึงนะ
คนมาใส่ใจเยอะเกิน
เป็นเพนกวินน่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเจอนายเลยนะฟิลิป
เห็นว่าเป็นเด็กบ้านซิทรินกับบ้านกริฟฟินดอร์ตีกัน
ใช่ไปดูมาให้หน่อยสินายกระเด็น
เจนเลย ชามา ชามาเกิดอะไรขึ้นน่ะใครตีกันน่ะ
น่าจะทุกบ้านน่ะเห็นพี่บอกทุกบ้านน่ะ
ที่บ้านเราด้วยเหรอ
นี่ไงพี่โรอีพูดอยู่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเด็กทุกบ้าน
ของทุกบ้านเลยเหรอทุกบ้านเลยเหรอ
ใช่ แต่อาจจะต้องรอฟัง แต่ว่าเรื่องนะ
ใจเลย
เวลไปไหนนี่ เอ้า ไปไหนอีกแล้วไอเอ้า อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนอีกแล้วอ่ะ เอ้า หาย
อาจารย์สวัสดีครับ
ว่าแต่คุณพี่พอจะรู้แบบว่า
สวัสดีจ้าโอ้ยตายจริงมาอยู่กันจังเลยนะจ๊ะ
เริ่มคิดแล้วถ้าเลยรีบทัก
ก้าวว่าคนอื่นไอ้กอริลลา
สวัสดีค่ะ
ไอ้ดองกี้คอง
บางทีเราอาจจะเข้าไม่ได้นะไม่แน่ใจ เพราะว่าคนมันเยอะ
ไม่น่าได้อยู่นะเข้าไปก็คงโดนไล่ออกมาอยู่
ใช่ เดี๋ยวมาเจอกันทุกคนจันทร์สวัสดิ์ฉันต้องไปนอนแล้วนะ
จันทราสวัสดิ์นะทุกคน
เจอกันเจอกันจันทร์สวัสดิ์นะมิเชลไมเคิลก็นอนดีๆลองตกเตียงเจอกัน <laughs> รักน้องให้เท่ากันหน่อย ลองตกเตียงลองโดนทีตกเตียง นอนเฉย คือฉันจะมาหาเธอเธอไปไหน แกไปไหน เมื่อกี้เดินมาหาแล้วแต่แกไปไหนแล้วนี่เดียอยู่ไหนนี่ มาอีกทีเจอแต่เลี้ยวหน้ากับเฟย์ ล้างหน้าจบนอนละมีเรียนเช้าจ้ะไม่รอละเวลาไม่เคยรอใครไป รักไหมรักมาก ถ้าวิ่งจริงแต่นี่ต้องแข่งใช้ประลองเวทนะ ไว้วิ่งตอนแข่งประลองเวทนะเพราะมันไวมากตอนล็อกซ้ายล็อกขวาหลบไวยิ่งกว่าแทรช เวลาขึ้นเขาอย่างเงี้ยขึ้นไวกว่าแทรช2มันกำลังจะหากบอะถ้าหากบ อบอุ่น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  You and no สุขังจุ๊ม
ช่วยออกค่าส่งครับ
ขอบคุณครับ ค่าส่งอ๋อ โอเค ค่าส่งอันนั้นใช่ไหมคุณพานขอบคุณครับ ค่าส่ง น้องรูปภาพใช่ไหม แต่จริงสีขาวสวยมากเลยเนาะไอชุดเนี้ยชุดใหม่อะชุดใหม่ก่อนหน้านั้นอะเอ้ยชุดใหม่เออชุดล่าสุดอะ คนใส่เยอะมากผู้หญิงใส่แล้วสวยจริง
อืม
นานไหม
อืม อืมชื่นใจ
อืมชื่นใจ
อืมชื่นใจอีกที
อือหือ แล้วก็ฉ่ำ
เป็นท่าสวัสดีค่ะเบบีจุ๊ม
โหแล้วดู position ดิ มือถูกต้อง จันทาสวัสดิ์เหมือนกันค่ะจุ๊ม
อืม
ไม่ชินว่ะ ฟิน แหม ชานี้อะดิ ด้านในชานี้อะดิ ก้มหัวลงเลยนะคะผมพิมพ์
อันนี้ก็เก่งอีกแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ
เจ็บคอมากเลยนะแบบว่า
<laughs>
ต้องตะโกนพูดเยอะมากเลย
อ๋อ จะว่าไงดีล่ะ ฉันมีนะ
มี
มีอะไรที่ทำให้เธออุ่นคอได้
อะไรอ่ะ
อ๋อ น้ำชาไง
อืมไหนล่ะ
ใช่ ชาจากฉัน รับรองว่าเธอจะยิ้มทั้งวันเลย
อืม
ชุ่มคอ
อือหือ ชาอะไรอ่ะ
ชานิเลีย
ชานิเลีย
สนใจไหม
อืม <laughs> กัญชา ในหัวไม่แต่กัญชา ก็ถ้าพี่ให้มาหนูก็ต้องรับแหละ
จริงๆแล้วแอบให้ทุกวัน
แอบเหรอ
โอ้ก็ไม่แอบนี่ไง ชาจากฉัน
แต่หนูคอแห้งจริงๆนะบอกว่าคอแห้งนะ
โอเค ขอกอดอีกที
โอ้ย
โอ้ฉันรู้แล้วฉันว่าฉันให้รางวัลคนเก่งดีกว่า
อือหือ
ฉันให้รางวัลคนเก่ง
อะไรเนี่ย นั่นเลยคือวันนี้แบบว่าคอไฟฉ่ำมากมันแบบตะโกนพูดอะ ตะโกนแบบตะโกนพูดอะ <laughs> ถอยถอยแล้วกลับมาถอยรวมรวมถอยถอยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าอย่างเงี้ยเออจะบ้าตาย
จุบแก้มซ้าย จุบแก้มขวา นี่ เอาไปเลยสองรอบ
สองนิ้วโป้งเอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
รางวัล คนเก่ง คนเก่งของฉัน
อือหือ ขอบคุณมากค่ะ
อือหือ ไปนอนกันดีกว่า
ก็จะให้รางวัลตัวเอง
บอกลาผีๆเร็ว
แบบนะ ขอเวฟกัน
บ๊ายบายนะผีผี ฝันดี จันทราสวัสดิ์นะผีผี
สวัสดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย จันทราสวัสดิ์ บ๊ายบายค่ะทุกคน วันนี้มาแป๊บเดียวเพราะว่าระหว่างนี้ต้องซ้อมแล้วอยากรู้ว่าตอนที่เล่นน่ะ ฮะ
คนอิจฉาเขามีความรักก็งี้นี่ไง
จบสวยๆเลย Welcome to my dark guy
โอ้มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ มันฟุ้งไปหมดแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้า แล้วเอลบิด แล้วเอล โอ๊ย เอ้า เอ้าแล้วมืดเอ้า
โอ้ตายจริง เอ้า คืออะไรอ่ะ ใครทำให้หมีฉัน โอ้ย ตายจริงใครกันนะเธอ ฉันปกป้องเธอเอง
ปกป้องเองด้วยซ้ำ
ทันหรือเปล่า
ไม่น่าทันแล้วใช่ไม่ทันแล้วนะ
เอ้า เดี๋ยวบอกมาคิล่าก่อน มาคิล่าฉันเข้าหอนอนแล้วนะ ไว้เจอกัน
บ๊ายบายค่ะทุกคนโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ฝันดี
โอเคฝันดี
มาอย่างนี้ก็ต้องแลบแชร์เลย บ๊ายบายค่ะทุกคนนี่แนนโนะแนนโนะ
เบบีอยา อยาอยาอยา อยาฉันเห็น แมป ได้
อะไรเหรอ อะไรหรอมันไม่มีควันแล้วมันไม่มีควันแล้วถ้าทำก็ต้องรีบทำรีบทำ
เอ็กแล้วเอ็กแล้ว มัน
เอ็กอะไรเอ็กอะไร อะไรคือเอ็ก
เวทฉันไล่เวทอีก
ชาโนะ บ๊ายบายครับเจอกันวันนี้บอกว่าไม่ได้ขึ้น stream เพราะน่าจะเช็คด้วย FPS ตอนเล่นมันโอเคไงหรือเปล่าสรุปก็คือไม่ stream ดีกว่า <laughs> ตอนแข่งอาจจะไม่ได้ stream นะแล้วก็อาจจะลงคลิปย้อนหลังเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ครับผม ก็อาจจะให้คนที่คอมดีให้เขา stream ไป <laughs> เพียงด้วยซ้ำ จะบ้าวะ นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
อยากเห็นอีก
คือ อ่ะใส่รองเท้าละมาคราวนี้แหละ ลูกถีบอะลูกถีบอะ
เบบี
นี่ถีบเลย แค่คิดแค่อาปากก็เห็นลิ้นไก่ เหมือนที่พี่เอเลน่าบอกแค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ สวัสดีค่ะทุกคน
ทำเลยโอ้โหรอยเต็มแก้มเลย
ไม่ได้
ให้ตายเถอะ
มันคือรอยรักนะอันนี้เขาเรียกรอยรัก อาจจะรักแรงไปนิดนึง
รักคะ รักเหรอคะ
อือฮึ
อยากได้ยินจังเลยค่ะ
เอาอีกเหรอ
ไม่เอาแบบนั้นแล้วแค่พูดเฉยๆก็ได้
จะได้นอนไหมฮะ
อยากได้ยินจังเลยค่ะ
นอน ไหม นอนไหม
ก็ได้
อืม
เธอส่งผียังอ่ะ
กำลังจะส่งไม่ได้ส่งสักที
เอาเหรอฉันส่งไปแล้วอ่ะ
โอเคแป๊บนึง
ตอนมันฟูมอสเมื่อกี้ส่งแบบไอ้นี่
งั้นพี่ส่งของหนูด้วยมั้งคะ
โอเค
บ๊ายบาย
แต่ตอนนี้เขาเป็นของฉันแล้วนะผี ส่งงี้ได้ไหม ส่งงี้ได้ไหม
อันนี้ส่งหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย
อ๋อ ก็ส่งไง
อืม เขาบอกว่าเอาเถอะพี่นะเสียงกระซิบ
เอา
เถอะอะไรเงี้ย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอได้เลย
ฮะ
ไม่ต้องห่วง ฉันจะรับมันไว้ ดูแลอย่างดี ไม่ต้องห่วง
โอเค
โอเค
คือไม่ได้ยินอะไรผ่านหูด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะแชร์คนที่เข้ามาดูด้วยนะคะแบบมาให้หายคิดถึง ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูธี่หยดกันด้วยเดี๋ยวบอกว่า ธี่หยด2ถ้าเดี๋ยวจะมาดูอีกเดี๋ยวจะเขียนไว้ในดิสนะใครยังไม่ได้เข้าดิสก็อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับใครที่เกิดวันที่27กุมภาพันธ์ก็ Happy Birthday ด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากขอให้เป็นวันเกิดที่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะแล้วก็ใครที่ไปนอนก็จันทราสวัสดิ์ฝันดีนะครับหรือว่าใครยังไม่ได้นอนก็รีบๆนอน ครับผม ได้ดูไหมหมายถึงอะไรนะ ได้ดูคือเราแบบว่าถ่าย get ปะคือเรา stream เสียงใช่ปะ stream เสียงหนึ่งแล้วก็ใช้โทรศัพท์เอาเข้ามาอีกดิสนึงแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอคอลให้เขาดูอ่ะให้เขาเห็นภาพอ่ะ <laughs> หดหู่มาก แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอกันบ๊ายบาย ลงทุนจริง บ๊ายบายเจอกัน